อ้าวเชิญ
วันนี้วันที่ 18 กันยาครับ เสาเอกต้นแรก เสาเอกต้นแรก เทโคตรลำบากเลยปูนเหลือด้วยปูนเหลือด้วยเนี่ย เหนื่อยมาก กว่าจะตั้งแบบได้กว่าจะเทได้ได้เลือดด้วยเนี่ย ได้เลือดด้วยว่า ลวดบาด เมียไม่ช่วยอะไรเลย ผสมปูนอย่างเดียว เอาถ่ายหน้ามาหน่อยดิ วันที่18ครับ เสาเอกต้นแรก
สำเร็จไหม
วันที่12ลงหลุม12สิงหา ใช่ไหม2สิงหาใช่ไหม
ไม่ใช่ วันเข้าพรรษา16
16อะไรอ่ะ
16เดือนอะไรวะกรกฎา
อ๋อเข้าพรรษาโหจำผิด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  เนี่ยครับ ดูถ่ายด้วยโน่นพื้นที่โน่น ทำกับมือ
ช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน
อดอยากปากแห้ง เปิดได้เสาต้นแรก
ปูนเหลือด้วย
เหลือด้วย บันไดก็ทำเองนะดูดิ เอามือทำนะ ไม่ได้เอาตีนทำ เฮ้ย ถุงมือเมียขโมยมาจากโรงงานเนี่ย ดูคอมมัน ไปพอละ
บ๊ายบายกัน
เยอะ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 